พี่น้อง ข่อยมาเห็นปลาอันหนึง เพิ่นข่อยเห็นเพิ่นอันโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนาะว่าตัวเนี้ยเก็บ เอ่อขายได้ว่าซั่น มีคนสั่งเก็บมีบริษัทสั่งเก็บแต่ว่า ข่อยบ่รู้ว่า อ่าราคาเท่าใดอันใดจังใดเนาะ นี่แม่จ้ะ ต้นนี้แม่ เอิ้นว่าต้นหยังก็บ่รู้ อ๋อก็เคยได้ยินนี่แหละว่า ขายได้ว่าซั่น แม่ข้างในอ่ะปลาข้างในลึกๆนี่เต็มเลยได้นี่ นี่ ยิ่งข้างในยิ่งเยอะเลยปลาเนี่ย มีอยู่ทุกที่ทุกแดนแหละ ต้นนั้นนี่ค่อยว่า มันมีกลิ่นน้ำ นี่มันเป็นดอก เป็นดอกน้ำมันมีกลิ่นคล้ายๆ นี่ยังที่ใส่ไอ้ ใส่ไอ้ไอ้ไอ้พิซซ่านะแม่นาพิซซ่านะแม่ เออ พี่เจ้าลองหาข้อมูลเมืองเด้อเพื่อมันจะมีประโยชน์ เก็บขายได้อีกอันนี้